มาดูกันที่สถานการณ์นะคะจากที่ประเทศไทยได้ประชุมทั้งอาเซียนนะคะแล้วก็ประชุม APEC เองในตอนนี้ทางนายกรัฐมนตรีก็ได้ประเมินนะคะว่าตอนนี้ประเทศไทยสู่ในจอเรดาร์ของโลกเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวไปตามกันในช่วงของ Economic Focus ค่ะ นายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกูลเดินทางกลับถึงประเทศไทยเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนค่ะหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเข้าร่วมไม่ว่าจะเป็นทั้งการประชุมสุดยอดอาเซียนนะคะ ASEAN Summit ที่มาเลเซียรวมถึงต่อกันเลยก็คือการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจ APEC นะคะครั้งที่สามสิบสองที่เกาหลีใต้โดยได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนทันทีเลยแล้วก็ย้ำว่าการรายงานผลในครั้งนี้ถือเป็นความรับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชนซึ่งเปรียบเสมือนผู้บังคับบัญชานายกรัฐมนตรีกล่าวถึงสิ่งที่น่าภาคภูมิใจว่าผู้นำทุกประเทศได้กล่าวถวายความอาลัยและแสดงความชื่นชมต่อพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งสะท้อนถึงความเคารพของประชาคมโลกที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย นอกจากนี้การประชุมครั้งนี้ถือเป็นการนำประเทศไทยกลับมาสู่จอเรดาร์ของโลกอีกครั้งอย่างชัดเจนโดยได้รับความสนใจและความสำคัญจากนานาประเทศซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีต่อการเจรจาความร่วมมือในอนาคต สำหรับภารกิจในครั้งนี้เปิดโอกาสให้นายกรัฐมนตรีได้พบปะหารือกับผู้นำแทบทุกประเทศรวมถึงผู้นำองค์กรระหว่างประเทศเช่นประธานธนาคารโลกหรือ World Bank และภาคเอกชนชั้นนำเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนและเชิญชวนให้ขยายฐานการผลิตมายังประเทศไทย โดยรัฐบาลพร้อมอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่เพื่อดึงดูดการลงทุนและขับเคลื่อนเศรษฐกิจรัฐบาลได้วางตำแหน่งประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางในสี่ด้านหลักที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือว่า เอส ดี จี ของสหประชาชาติทั้งความมั่นคงทางอาหารระบบขนส่งและโลจิสติกส์เทคโนโลยีสารสนเทศและ Data Center รวมถึงเศรษฐกิจสีเขียวเพื่อความยั่งยืนนอกจากนี้ในปีหน้าประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม World Bank ไอ เอ็ม เอฟ Annual Meeting ที่กรุงเทพค่ะซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญในการดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากทั่วโลกค่ะ
ส่วนผลการหารือระดับทวิภาคีที่สำคัญมีหลายชาติทีเดียวนะคะเริ่มจากเกาหลีใต้ก่อนค่ะมีการเจรจานะคะขอให้เพิ่มจำนวนแรงงานไทยและคุ้มครองสิทธิและศักดิ์ศรีของแรงงานไทยซึ่งผู้นำของเกาหลีใต้ชี้แจงว่าปัญหาการปฏิเสธนักท่องเที่ยวมักเกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดในการกรอกข้อมูลวีซ่านะคะส่วนที่สองคือแคนาดาค่ะหารือเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยใช้ประโยชน์จากเที่ยวบินตรงที่มีอยู่พร้อมกับเชิญชวนแคนาดาซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านระบบรางให้เข้ามาลงทุนพัฒนาระบบรถไฟฟ้าและหัวรถจักรรวมถึงความร่วมมือด้านหับความมั่นคงทางอาหารด้วย ส่วนทางด้านของมาเลเซียและบรูไนค่ะตกลงร่วมกันทบทวนข้อตกลงการค้าเสรีหรือว่า เอฟ ที เอ เพื่อเป็นการลดอุปสรรคทางการค้าขยายความร่วมมือด้านอาหารฮาลาลเกษตรและการท่องเที่ยวซึ่งบรูไนแสดงความสนใจการลงทุนในธุรกิจแท่นขุดเจาะนายกรัฐมนตรียืนยันด้วยนะคะว่าในทุกการเจรจาต่างประเทศนั้นยึดมั่นในหลักความถูกต้องตามกฎหมายไทยและถือเอาผลประโยชน์ของประเทศเป็นสำคัญที่สุดส่วนประเด็นที่สร้างความเชื่อมั่นอย่างสูงก็คือการหารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะซึ่งไทยได้ยืนยันในการลงนามอาเซียนจีน สามจุดศูนย์ ว่าจะไม่มีการเปิดคาสิโนหรือทำให้การพนันเป็นสิ่งถูกกฎหมายซึ่งได้รับความพึงพอใจอย่างยิ่งจากผู้นำจีนผลการที่ไทยยืนยันจุดยืนที่ชัดเจนแบบนี้นะคะทำให้ประเทศไทยได้รับการสนับสนุนให้ส่งเสริมนักท่องเที่ยวจีนกลับมาเยือนไทยอย่างเต็มที่ซึ่งเป็นเหตุการณ์มงคลนะคะที่เชื่อว่าจะทำให้ความสัมพันธ์และการท่องเที่ยวไทยจีนกลับมาแข็งแกร่งได้อีกครั้งประเทศไทยเองได้หารือกับทั้งประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์รวมถึงประธานาธิบดีของจีนสีจิ้นผิงโดยใช้ความเป็นไทยในการสร้างภูมิรัฐศาสตร์ที่แข็งแกร่งรักษาความสัมพันธ์อันดีกับทั้งสองชาติมหาอำนาจรวมถึงประเทศอื่นในกลุ่ม APEC ไม่ว่าจะเป็นแคนาดาเม็กซิโกชิลีเปรูและปาปัวนิวกินีด้วยนายกรัฐมนตรียังย้ำด้วยนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยต้องขยับตัวออกไปเพื่อนำเสนอศักยภาพเพื่อสร้างความร่วมมือและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับนานาประเทศโดยไม่ทำให้ประเทศเสียศักดิ์ศรีและต้องแสดงให้คู่เจรจาเห็นว่าการมีความสัมพันธ์กับไทยก่อให้เกิดประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่ายโดยในการประชุมอาเซียนค่ะได้ลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือในการพัฒนาความหลากหลายของระบบห่วงโซ่อุปทานแร่ธาตุสำคัญระดับโลกรวมถึงแร่เอิร์ธกับสหรัฐอเมริกาด้วยซึ่งนายกรัฐมนตรีชี้แจงความกังวลของประชาชนนะคะว่าโครงการนี้จะดำเนินการภายใต้กฎหมายที่เคร่งครัดของประเทศไทยไม่ใช่การให้สัมปทานหรือว่าขายแร่โดยตรงค่ะแต่มีเป้าหมายเพื่อนำองค์ความรู้และเทคโนโลยีนั้นมาแปรรูปแร่ธาตุให้มีมูลค่าสูงขึ้นและก็ย้ำนะคะว่าความร่วมมือในครั้งนี้เปิดโอกาสให้ทุกประเทศที่สนใจเข้ามาร่วมกันได้เช่นกันค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสองประชุมนะคะที่เราได้เห็นความร่วมมือในหลากหลายมิตินะคะของประเทศไทยรวมถึงในนานาประเทศที่มาประชุมกันนะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ด้วยนะคะ
ค่ะ เราก็เห็นมิติแล้วแหละความพยายามของรัฐบาลในการทำหลายด้านทีเดียวนะคะแต่ว่าสิ่งที่จะได้จริงๆในเชิงประโยชน์นะคะจากมุมมองของคนที่ต้องบอกว่าเป็นนักเศรษฐศาสตร์ด้วยนะคะแล้วก็อยู่ในบทบาทของฝ่ายค้านด้วยเนี่ยนะคะเขามองเรื่องนี้อย่างไรนะคะไปพูดคุยพร้อมกันนะคะกับคุณสิริกัญญาตันสกุลค่ะสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรครวมถึงหัวหน้าทีมนโยบายเศรษฐกิจพรรคประชาชนนะคะสวัสดีค่ะคุณใหม่คะ
สวัสดีค่ะคุณหมายคะในการร่วมประชุมสำหรับทั้งเวที APEC ด้วยนะคะแล้วก็ ASEAN Summit ค่ะในมิติเศรษฐกิจนั้นมีเป็นอะไรที่น่าจับตาน่าสนใจบ้างคะ
ค่ะจริงๆต้องต้องพูดถึงในภาพรวมของการประชุมทั้งสองครั้งในรอบนี้นะคะมันมีอีกหลายเหตุการณ์ที่น่าสนใจแล้วก็มีผลต่อเศรษฐกิจไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ เป็นการครั้งแรกนะคะของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์นะคะที่ เรียกได้ว่าเป็นการเจรจาการค้านะคะครั้งหนึ่งแล้วก็มีการลด ภาษีที่เก็บจากจีนเนี่ยที่เป็นข้อหาที่เป็นนำเข้าเฟนทานิลมาจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยลงไปจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้อัตราภาษีในภาพรวมของจีนเนี่ยจาก ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นไฮไลท์ประชุม ในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะคะซึ่งก็ส่งผลกับเศรษฐกิจโลกสร้างความเชื่อมั่นต่างๆก็ก็บรรเทาความกังวลในเรื่องของการค้าการลงทุนในเศรษฐกิจโลกด้วยนะคะ อีกหลายเรื่องเนี่ยที่ เกิดจากการประชุม APEC เนี่ยก็ต้องบอกว่า ตัวสาระสำคัญของการประชุม APEC เนี่ยมันไม่เคยเป็นเรื่องที่ผู้คนหรือว่านักลงทุนจะให้ความสนใจสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าการพูดคุยมันเป็นแค่ความร่วมมือนะคะที่แบบว่าเหมือนจับมือกันอย่างหลวมๆไม่ได้มี
อืม
ผลในเชิงกฎหมายในทางปฏิบัติเท่าไหร่สิ่งที่คนจะจับตาดูก็คือเรื่องของการประชุมแบบ bilateral นะคะหรือว่าทวิภาคีระหว่างผู้นำต่างๆที่ถือโอกาสที่ได้ไปรวมตัวกันนะคะในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งในในแต่ละช่วงของแต่ละปีเนี่ยในการที่จะพูดคุยตกลงเจรจากันนะคะในส่วนที่เป็นของประเทศไทยเองเนี่ยเราก็เห็นว่ารัฐบาลเองก็ได้มีความพยายามในหลายๆเรื่องนะคะเรื่องที่เราคิดว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ของของประเทศไทยเนี่ยก็ต้องก็ต้องบอกว่ามีการพูดคุย ทวิภาคีกับทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะแต่ว่าเนื้อหาสาระเนี่ยที่เราได้ได้รับรู้รับทราบเนี่ยจะมีเป็นเพียงแค่เรื่องของการซื้อขายข้าวนะคะแบบ จี ทู จี นะคะซึ่งจีนเองเนี่ยก็มีการที่จะทำสัญญาทำ เอ็ม โอ ยู นะคะซื้อขายข้าวกับทางประเทศไทยเนี่ยทุกๆปีอยู่แล้วนะคะแต่ปีนี้ก็อาจจะมีพ่วงไปเรื่องที่มีการทำ เอ็ม โอ ยู มาตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะคะแต่ว่าการเร่งส่งออกเนี่ยยังคงเป็นไปได้อย่างล่าช้ายังมีสต็อกคงค้างอยู่ประมาณ สองแสนแปดหมื่น ตันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีความพยายามในข่าวออกมาว่าจะมีการทำ เอ็ม โอ ยู กันอีกประมาณ ห้าแสน ตันนะคะก็ไม่แน่ใจว่าเป็นการเร่งรัดส่งออกของเดิม สองแสนแปดหมื่น แล้วก็รวมถึง ทำ เอ็ม โอ ยู ใหม่อีก สองแสนสองหมื่น หรือว่าเป็นการทำ เอ็ม โอ ยู ใหม่ทั้ง ห้าแสน
อืม
ตันนะคะแต่ว่าก็เป็นช่วงเวลาที่ดีเพราะว่าในช่วงปลายปีนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ ปริมาณการผลิตข้าวเนี่ยก็จะออกมาค่อนข้างมากนะคะแล้วก็ส่งผลให้ กดดันให้ราคาข้าวในประเทศเนี่ยตกต่ำลงไปอีกการที่มี เอ็ม โอ ยู ตรงนี้เข้ามาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการช่วยที่ ผ่อนคลายความแรงกดดันกับสต็อกของข้าวแล้วก็น่าจะทำให้ราคาเนี่ยไม่ตกต่ำไปมากกว่านี้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราก็คิดว่าเป็นเป็นสัญญาณที่ดีเป็นสัญญาณบวกสำหรับเศรษฐกิจไทยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเศรษฐกิจฐานรากอย่าง ภาคเกษตรค่ะ
ค่ะมีการพูดถึงเรื่องของการที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงชื่นชมไทยที่ไม่ทำคาสิโนแล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้คนจีนมาเที่ยวไทยมากยิ่งขึ้นเรามองมุมนี้ว่าความเป็นไปได้จะมากน้อยแค่ไหนและมีประโยชน์กับเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนคะถ้าเป็นแบบนั้นจริง
ค่ะ อันนี้เราก็ก็ถ้าถ้าจำกันได้เนี่ยนะคะ คุณอนุทินเองก็เป็นคนที่ออกมาเอ่อเหมือนออกมาแฉนะคะ คุณแพทองธารว่าตอนที่พูดคุยกับสีจิ้นผิงในครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมีในครั้งที่ที่ไปเยือนจีนเนี่ยก็มีการพูดคุยกันเรื่องนี้นะคะว่าทางการจีนเนี่ยแสดงความกังวลนะคะเอ่อแล้วคุณอนุทินเนี่ยก็เป็นคนออกมาเปิดเผยว่าทางการจีนเนี่ยกังวลในเรื่องที่เราจะทำ Entertainment Complex โดยการ mention ขึ้นมาหลายครั้งนะคะ ถึงแม้ว่าจะเราอาจจะไม่พูดถึงตัวมารยาททางการทูตว่าไม่ควรที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้มาเผยแพร่แต่ว่าก็มีการติดตามเรื่องนี้ต่อว่าให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่มีการทำคาสิโนในประเทศไทยเพื่อ เพื่อให้ความมั่นใจนะคะเรื่องของการที่จะอนุญาตให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเข้ามาเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทย แบบที่ไม่ต้องกังวลว่าจะเข้ามาแล้วก็มาเล่นการพนันในประเทศไทยอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เนี่ยก็ก็ก็ต้องบอกว่าเอฟเฟกต์ของเรื่องของการทำคาสิโนเนี่ยมันก็ยังไม่เกิดขึ้นนักท่องเที่ยวจีนที่หดหายตอนนี้ไม่ได้เป็นเพราะว่า เราจะทำคาสิโนหรือว่าเราทำคาสิโนไปแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสัญญาณในอนาคตมากกว่านะคะว่า ว่าจะทางการจีนไม่ต้องกังวลที่จะต้องมีการทำ restriction หรือว่าข้อจำกัดในการเดินทางท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวจีนที่มาในไทยอันนี้ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้มีมีผลในเชิงบวกในณปัจจุบันเนื่องจากว่าผลกระทบมันยังไม่ได้เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณหมายมองว่ามีประเด็นไหนบ้างคะที่รัฐบาลไทยยังไม่ได้ใช้ประโยชน์หรือว่าขับเคลื่อนในเรื่องที่มีความสำคัญหรือว่ามันอาจจะมีข้อผิดพลาดในสองเวทีของประชุมนี้เราเองต้องมีการขับเคลื่อนเรื่องใดเป็นพิเศษบ้างคะ
จริงๆแล้วฉันก็ยังคิดว่าในเวที APEC เองเนี่ยก็ก็เป็นเวทีที่เราน่าจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะเน้นย้ำนะคะถึงความตั้งใจในการที่จะสร้าง เครือข่ายหรือว่าเป็นเจ้าภาพในการที่จะต่อสู้กับ ปัญหา Scammer Call Center นะคะหรือรู้สึกว่ารัฐบาลให้ให้น้ำหนักกับเรื่องนี้น้อยเกินไปมากนะคะในในการที่ในโอกาสต่างๆที่ได้มีการพูดคุยแบบทวิภาคีนะคะก็ควรจะต้องใช้โอกาสนี้ในการที่ ขอแรงสนับสนุนจากประเทศต่างๆทั่วโลกซึ่งก็เผชิญกับปัญหานี้นะคะมีประชาชน ในแต่ละประเทศเป็นเหยื่อแล้วก็ มีส่วนพัวพันกับเส้นทางการเงินเนี่ยมีมีความเป็นไปได้สูงมากที่เราจะได้ ความร่วมมือนะคะถ้าถ้าเราเริ่มเรียกได้ว่าเดินสายล็อบบี้ตั้งแต่วันนี้นะคะเพื่อที่จะเป็น
อืม
แกนนำหรือว่าเป็นเจ้าภาพในการที่จะทำเรื่องนี้เนี่ยแต่ว่าคุณอนุทินเองก็มีการพูดเรื่องนี้ในในสปีชบ้างนะคะแต่ว่ายังรู้สึกว่าให้ให้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้น้อยเกินไปในตอนที่
อืม ค่ะ
กลับมาแถลงข่าวเนี่ยก็ก็ไม่ได้มีความคืบหน้าในเรื่องนี้ที่จะมารายงานกับประชาชนคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางสหรัฐอเมริกาเองก็ดีหรือว่าเกาหลีใต้เนี่ยที่เป็น host ของ
อืม
APEC ในรอบนี้เองเนี่ยก็เพิ่งจะมาที่กัมพูชาเพื่อมาเพื่อมาทำปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนเนี่ยซึ่งเขาก็น่าจะกำลังตระหนักถึงปัญหาเรื่องนี้อย่างเข้มข้นสหรัฐอเมริกาเองมีการอายัดทรัพย์สินขบวนการนี้นะคะที่เป็นเส้นสายของการฟอกเงินแล้วก็
ค่ะ
จริงๆก็มีการชี้เป้ามาหลายๆเรื่องในประเทศไทยด้วยเนี่ยเราก็ เสียดายนะคะที่ที่แทนที่จะได้ใช้โอกาสนี้แล้วเราก็คิดว่า <clears throat> ผลกระทบต่อเศรษฐกิจในเรื่องของสแกมเมอร์เนี่ยไม่ใช่น้อยนะคะเพราะว่าการที่มา ดูดเงินของคนของชาวบ้านคนไทยไปเนี่ยมันก็ก็เป็น ปริมาณที่สูงนะคะแล้วก็กระทบกับคนเล็กคนน้อยทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปัญหาเรื่องของการฟอกเงินอีกนะคะถ้าเราสามารถที่จะทำทุกอย่างให้มันโปร่งใสได้เนี่ยฉันคิดว่ามันน่าจะช่วยฟื้นฟูแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นกลับมาให้กับตลาดทุนไทยด้วยนะคะว่า จะไม่มีเงิน ก้อนใหญ่ที่ไม่มีไม่รู้ที่มาที่ไปหรือเรียกว่าเงินเทาเนี่ยเข้ามาในการที่จะยึดกุมเอาบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ไทยโดยเฉพาะที่มีภาครัฐถือหุ้นด้วยเนี่ยก็ก็น่าจะช่วย ทำให้ตลาดทุนไทยเนี่ยมีภาพลักษณ์ในแง่บวกมากขึ้นนะคะก็ก็เสียดายนะจุดนี้ค่ะ
อืม ค่ะทีนี้ถ้าเราประเมินเอ่อเรื่องของตัว
ค่ะ
Quick Big Win นะคะที่รัฐบาลของคุณอนุทินนะคะแล้วก็มีทางด้านของดรนิติที่ดำเนินการเกี่ยวกับการเป็นหัวเรือใหญ่ด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะคะผ่านมาระยะหนึ่งแล้วเรามองว่านโยบายที่ออกมาผลที่เกิดขึ้นอย่างคนละครึ่ง plus เนี่ยก็เห็นดูเหมือน feedback ดีทีเดียวนะคะในเชิงเศรษฐกิจเองเราเริ่มเห็นสัญญาณเชิงบวกหรือยังหรือว่ามีอะไรที่ยังอยากฝากเอาไว้กับรัฐบาลชุดนี้เพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าเราก็อาจจะไม่ได้ตั้งความหวังอะไรมากนะคะกับรัฐบาลชุดนี้ในแง่ที่จะ มาช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจเนื่องจากว่าระยะเวลาสั้นนะคะแล้วก็ กระสุนหรือว่าเม็ดเงินที่จะสามารถเข้ามาช่วยกระตุ้น เศรษฐกิจเนี่ยก็มีไม่ได้มากนะคะก็ไม่ควรที่จะไม่ควรที่จะ ทำมากเกินไปด้วยนะคะเนื่องจากว่างบประมาณก็มีอยู่ค่อนข้างที่จะจำกัดนะคะ ตัวคนละครึ่ง plus เนี่ยก็ต้อง ยอมรับว่าเราเองก็ให้การสนับสนุนนะคะแล้วก็ดู feedback จากประชาชนเนี่ยก็รู้สึกว่าก็สร้างความ คึกคักนะคะให้กับตลาดนะคะผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้นกับร้านค้าในโครงการนี่ก็เป็นไปตามวัตถุ ก็เป้าหมายของโครงการนี้นะคะที่จะช่วยเพิ่มยอดขายให้กับร้านค้าขนาดเล็กขนาดย่อยนะคะแต่ว่าผลในเชิงเศรษฐกิจก็ก็ยังคงคิดว่าไม่ไม่น่าจะมีมากนะคะ
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะก็คือน่าจะเป็นการ เปลี่ยนพฤติกรรมนะคะจากการใช้จากร้านค้าทั่วๆไปมาใช้ในร้านค้าในโครงการมากขึ้นถ้าเราสังเกตดูเนี่ยร้านค้าที่รับคนละครึ่งเนี่ยนะคะที่เดินสำรวจตลาดมาเนี่ยก็จะเป็นร้านค้าที่เป็นรายเล็กรายรายจิ๋วจริงๆนะคะในส่วนที่เป็นร้านขนาดใหญ่ขึ้นมาร้านเป็นร้านอาหารที่อยู่ในบนตึกแถวหรือว่าร้านที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาเนี่ยก็จะยังไม่รับคนละครึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็น ในเรื่องของการที่ประชาสัมพันธ์ ของผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาของการเก็บภาษีก็อาจจะยังไม่ได้มีความกระจ่างชัดเจนสำหรับสำหรับร้านค้าก็อาจจะทำให้หลายๆร้านเนี่ยเลือกที่จะไม่เข้าร่วมโครงการนะคะแต่ว่า มีเรื่องที่อาจจะอยากรอผลนะคะว่าจะดำเนินการเดินหน้าเป็นอย่างไรเนี่ยแล้วก็มีการพูดถึงในเวที APEC ด้วยก็คือ Thailand Fast Pass นะคะที่จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุนที่เป็น เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นเป้าหมายของรัฐบาลนี้ไม่ว่าจะเป็น เป็น Green Energy เป็น Data Center อะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าเรายังไม่ค่อยเห็นรายละเอียดว่า กระบวนการอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างแล้วก็จะทำให้ดึงดูดนักลงทุนได้จริงไหมอันนี้ก็คงจะต้องรอจับตาดูค่ะในส่วนของเศรษฐกิจก็ต้องยอมรับว่าไตรมาสที่สามของปีนี้เนี่ยน่าจะมี สัญญาณที่เป็นบวกมากกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้นะคะเนื่องจากว่าตัวส่งออกเองเนี่ยก็ออกมา ดีกว่าที่คาดนะคะแล้วก็เติบโตได้ดีทั้ง ในเรื่องของการส่งออกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ตลาดอเมริกาเนี่ยถึงแม้ว่าคนจะกังวลกันหลังจากว่ามีการ ประกาศอัตราภาษีขึ้นมา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยแต่ว่าก็ยังคงเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ อันนี้เนี่ยก็ก็ก็เป็นสัญญาณว่าในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเราก็อาจจะเห็นตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีกว่าที่คาดนะคะอาจจะไม่ได้ติดลม แล้วก็จบปีจบไตรมาสสี่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ อย่างที่ ท่านรองนายกหรือว่ารัฐมนตรีคลังเอกนิติได้ได้คาดการไว้ก่อนหน้านี้แต่ว่าก็เป็นไปตามปัจจัยภายนอกนะคะไม่ได้เป็นไปเพราะว่า เศรษฐกิจภายในนั้นดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ครบถ้วนค่ะพี่เฟิร์นค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่ใหม่คะวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณสิริกัญญาตันสกุลนะคะ สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะคะ ก็ชัดเจนนะคะว่ารอบนี้การประชุม APEC นะคะ โดยปกติเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการประชุมที่เขาจะจับมือกันหลวมๆอยู่แล้วนะคะ
อืม
แล้วก็ถือว่าไม่ได้มีประเด็นสำคัญยกเว้นเรื่องการหารือแบบทวิภาคี
ค่ะ
ซึ่งสิ่งที่เป็นเรดาร์นะคะของไทยในการประชุมรอบนี้ก็คือการพูดคุยทวิภาคีกับสีจิ้นผิงนั่นเองซึ่งมีหลายเรื่องที่น่าสนใจ
อืม
แต่ที่ชัดเจนที่สุดนะคะ คุณหมายบอกว่ามันคือเรื่องการซื้อข้าวแบบ จี ทู จี นะคะ แต่ประเด็นคือมันยังมีสต็อกค้างอยู่เลยอ่ะ สองแสนแปดหมื่น ตันนะคะ เอ็ม โอยู
ค่ะ
ที่ว่า ห้าแสน กว่าตันเนี่ยรวมของเก่าไหมหรือว่าเป็นตัวเลขใหม่ทั้งหมดตรงนี้ยังไม่มีความชัดเจนนะคะแต่ก็เชื่อว่าจะดีกับเกษตรกรส่วนกรณีที่สีจิ้นผิงบอกว่าดีใจนะไม่ทำคาสิโนและนะคะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เองต้องยอมรับว่ามันยังไม่ได้เกิดผลนะคะกับการท่องเที่ยวผลที่เกิดขึ้นมันเกิดจากเรื่องอื่นนะคะดังนั้นเอฟเฟกต์มันก็อาจจะไม่ได้มีผลกระทบเชิงบวกได้เร็วมากนักนะคะอย่างไรก็ตามสิ่งที่เสียดายก็คือไม่ได้ใช้เวทีนี้พูดถึงเรื่องสแกมเมอร์สักเท่าไหร่
ค่ะ สแกมเมอร์ใช่ค่ะพี่เฟิร์นเพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยทางผู้นำเกาหลีใต้หรือว่าทางเกาหลีใต้ก็มีการ take action เรื่องนี้นะคะอย่างหนักหน่วงมากๆเลยนะคะเพราะว่าสแกมเมอร์ไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของความเสียหายด้านเม็ดเงินแต่มันเกี่ยวกับเรื่องลามไปกับการปัญหาการค้ามนุษย์ด้วยก็อยากจะให้มีการเน้นน้ำหนักในเรื่องนี้ที่ประชาคมโลกเองให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาเรื่องนี้อยู่นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะนอกจากนี้ช่วงเศรษฐกิจไตรมาสสุดท้ายก็ดีขึ้นจริงนะคะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามาจากปัจจัยภายนอกซะมากเลยนะคะเราเลยเห็นภาพการส่งออกที่ดีนะคะตลาดอเมริกาโดนภาษีแล้วก็ยังส่งไปได้ดีนะคะรวมถึงรอตามเรื่องตัว
ค่ะ อืม
Thailand Pass นะคะว่าจะอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวกลุ่มเป้าหมายอย่างไรจะได้มีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ก็ถือว่าภาพเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลังก็เป็นภาพที่ดีกว่าในช่วงครึ่งปีแรกนะคะในมุมของทางคุณใหม่นะคะ
ใช่
The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบห้า Thailand's Next Frontier พรมแดนใหม่เศรษฐกิจไทย ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้ งานเดียวที่รวมคำตอบทุกโจทย์ใหญ่ของประเทศภายใน สาม วัน พบกับ speaker ระดับโลกตัวจริงที่หาตัวจับยาก ค้นพบวิธีคิดใหม่เชื่อมภาพใหญ่ของโลกกับโอกาสของไทย บัตร Early Bird ราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บัตรใบเดียวเข้าได้ครบทุกโซนตลอด สาม วันเต็ม ซื้อและดูโปรโมชั่นพิเศษได้แล้วที่ ซิป Event
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ